สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่อง
ช่องวิโรจน์พาเพลิน
ช่องวิโรจน์พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ว่าสวิงมาเลย ว่าว่าจะขึ้นสูงไหล
โอ้ เอ็ดเป็นเนาะว่าเดาเนาะ
เออ
คือเอ็ดเป็น
เยี่ยม เพื่อที่เป็นกับเพื่อน้ำมันหลายถังเนาะ
<laughs> บ่ <laughs> โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพ่อเฒ่าโต้ยนี่
แต่ว่าเฮียนรู้จุฬา
อืม
เราซิ่วมือ
ลุงซิวเด้อซั่นลุงซิว
มือขวา
ท่านได้เป็นบ่
นี่ครับเป็นที่กัน
บ่ โอ
เพิ่นละมือข้วาว่าใช้ต้องไปนำ
บ่เออ
ยิงซ้ายยิงขวายืดหน้ายืดหลังคนบอก
อืม
แต่ละแต่ละบ่ได้
<laughs> โอ้ <laughs> อันที่แท้ๆคืออันซื้อมาหยังกับพ่อเฒ่า
เออ
รถเคนนี่
ซื้อมาเฮ็ดครับหนึ่งสองกันเก่าต่อแทนเนี่ยเขาเพิ่งมิ้มกันละ
โอ้
มีงานงานว่ากันเฮ็ด
<laughs>
หายมันตายแล้วฮะ
ไปนะ
เออ <laughs>
งานวัดงานว่ากันตัดงานไม้งานอย่างรถไฟก็ไปเฮ็ดกัน้นะ
โอ งานวัดงานว่าเนาะโอ้คักคักคัก
เออ ทำบุญนำเอาเงินนำ
<laughs> โอ
งานแรกก็ดีดีว่านี่
้ บ้า
เออ นี่แต่งานฟรีเลยก่อนนะ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วหรอ
<laughs> โอ้ โอ้นี่เนาะกระเซ้าเอาไปขึ้นต่อเนาะ
เออขึ้นต่อลูกซิ่วขึ้นเอามิม
โอ้ ได้การเนาะเอ็ดเอาเองหรือมานำเขานี่
เฮ็ดเอาเลย
บ่
สร้างนิดในไทย
โอ้ สร้างมิตรใส
สร้างนิดแม้สนิทลูกตัวเวเนี่ย
โอ้สร้างมิตร
สร้างนิด
โอ้โอ
พี่น้อง้ ไฟพูดตะเก้า
<laughs> โอ้ได้การเนาะ
ไหว้ไหว้ซิ่วเฮ้ย
<laughs> อืม ซื้อมาแต่ไสกับเรา
เออ
ยกขึ้นสูงยกปูมขึ้นสูง
ซื้อมาน้ำเจี๊ยนี่นะบ้านนั้นเกี่ยว
ยกปูมขึ้น
ฮะ
ยกปูมขึ้นเฮือน้ำพอดีเลย
อัน แยกสุด แยกสุดน้อยบ่บ่โทษนะ
โอ้วันสุสำราญเนาะ
วัดสุสำราญวัดนะ เออเจ๊ขายคือก่อสร้างนั่น
เอา
เราบ่ได้ใช้เราเราขาย
โอ้
ลูกบ่เฮ็ดเราอะ
เออ เอา
ไอ้พ่อ
เราเศร้าเราเศร้าเอ็ดเราบอกคุณมื้อนี่
เออ
โอ้ยลงบุก
เราขายอยู่เราบ่เราบ่ได้ขายเสา
ก็
อืม
เราได้ขายเสา
บ่ได้รอเสาคือเก่า
เออ
ก็เลยขายออก
พอแล้วพอแล้วหัน ไม่ถึงแล้วเนาะ
วางเลยวางเลยวางเลยครับ วางเลยวางเลย
บ่แล้วอั่นเดแขนออกอีกก่อน
ได้เหรอครับนั้น
ระวังมันทับขาได้น้องเลย
นอนสูงเลย พ่อมันขึ้นมาสูงเลย
อืม
ปูเตรียมรถจักรยาน
เออผมว่าครับมาดิ
ย้อนลงเลยย้อนสลิงหัน
วางเลยวางเลย
เทิงอ่ะเนาะ ย้อนสลิงลงเลยย้อนสลิงลงเลยเขาจะเบ็ดอ่ะหรอก พ่อพ่อ ตั้งมาชุบเลย
วางเลยวางเลย
มันจะมาว่าเขาชุบไปได้มั้ง
ตอบมาข้างหน้าตั้งกันนะตั้งกันเลย
มาตั้งกันนอนร้านละแกเลย
อ่า
นอนร้านละเออเอามา
ยกได้หลายปานใดนี่ปะเฒ่า
ตามเห็นว่าก็สองตันห้า
สองตันห้า
ยกจริงจะได้ทำไหนมาจ้ะ
โอ้ โอ้สิยกอีหยังหนักปานนั้นเนาะ
จังแล้วคนเห็นเพื่อไว้นะ
<laughs> เพื่อไว้เนาะ
ยกจริงจะบ้างตัดไหวละ
โอ้ อืม โอ้
เจ้าน่าจะมีไว้แล้วเจ้าคนละเมา ไปโค้แน่รถเทียบแน่
<laughs> โอ้ เอาสั้นบ่พวกเรา
ว้าครบรถเครื่องใช้
เอามันครบเลยติ
รับเมากัน งานงานน้อยกับบอกงานใหญ่แล้วประเด็น ถึงมือพร้อมมาสั่น
<laughs> เออ
ตอนครับพี่น้อง
บ่พอสิ มีงานหลายปานนั้นนี่แหละพ่อเฒ่า
เรามาจ้างได้งานงานใหญ่เลยมีงาน
แม่นบ่
เครื่องมือครบได้หรอป่ะ
อืม
รถไอ้โคแล้วก็มีรถเทียบแล้วก็มีเหรอวะ
โอ้
พุทธจอครบอยู่หัน
และ <laughs> เอาให้ครบเลยเนาะ
ครบเลย
อืม
สองสามสิบสี่สิบต้นนะคุณ
ฮอดนี่ นอนฮอดนี่
นะ
เอาฮอดนี่บ่
แล้วก็นี่พ่อนี่ ถึงแล้ว
อืม ลุงซิวเพิ่นกำลังแต่งทางเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ได้การเนาะ
โอเคสบายดิ
สมบัติพ่อว่าซั่น
เลย ว่าถ้าเจ้าบุญไม่เถอะ
<laughs> อืม
ก็บอก ถึงแล้ว
พอแล้วบ่นี่ โอ้
โย่
ฮะ
ทำไมทำไมให้มันแปลมันคือมองว่าหมุนนี้ รับเลยเด้อ พอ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 
ห้องไว้นะ
เออ ห้องล้อบ่
เออ
เด้อ
อ่า ตัวนี้ทิมใส่ในรถ
ตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้ทิมใส่รถนี่ เออ เอาลูกปูต่ำๆเลย ลงต่ำสุดเลย
อืม
ตอนต้องยืดออกไปมันสิมันดึงเวทสวิงมาพอดีลม มันตะเลนมาถึงไงนั่นนั่นแล่นนั่นสูงนะ
อืม โอ้ ซื้อหลายปานใดกับพระรถนี่
เดือน รวมเป็นสาม
สาวสาม
สองแสนสาม
สองแสนสามโอ้
แล้วหมด
ขายหลายปานใดบาทนี้
ขายใช้งานและขายต้องซ้ำเก้าขายดอก
<laughs> ซ้ำเก่าก็ขายสิ
เฮียนครับเป็นขาย
<laughs> เออ
เฮียนครับ
โอ
ให้เป็นทุกอ้ย่างนะ
อืม
รถเบนซ์กับมาขี่แล้วเป็นแล้วบ่ล่ะ
ครับ
เออ
โอ้
รถเฮียบมาครับเป็นแล้ว
ครับ
แมคโครเข้ามาแล้ว
แมคโครเออ
เป็น
ยังยังหยังบัดนี้
จังหวะเนี่ย
<laughs>
เห็นได้แปลก
ยังเครื่องบินแล้วเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ เสียโต้ยครับผมโอ้ยปะนา คือบ่ซื้อคันอันใหม่ซั่น
ฮะ
คือบ่ซื้อคันใหม่
ท่านไม่ไม่พัน สามแสนกว่าผมเลย
คันใหม่หั่น
ถ้าไม่ไม่ได้สามแสนห้าถึงสี่แสน
โอ้คันใหม่ๆหั่น
ไม่ไม่ได้มันก็ กลางก็เอาไม่สักคนจะหลอกตกประมาณ หกแสนกว่า
หกแสนกว่า
เออโอ้ย
ปาดโธ่
บ่เล่นลายไปนั้นป่ะ
อืม
สามเกตยุ่งเทียบสองแสนห้าเลยพอเกตนี่
เฉพาะอันนี้หั่น
ครับ
ปาดโธ่
เกตอยู่ฮอ
โอ้
ก็เลยไปหาซอกซื้อบ้านเอา
สองแสนกว่าน่ะ
ได้
ซ้ำขอได้เนาะ
ได้ได้แต่เกียน
อื
สองแสนกว่ากรุงเทพ
มโอ้ โอ
แสนแป้ดอย่างต่ำกับแสนแปด
ปาดโธ่
มือสองเลย
โอ้พุ่นน่ะ
เลย
เพิ่นเอาเทื่อละสองเลยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะปาดโธ่ อืม ซื้อมาขายไปเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออเฮ็ดครับเป็นแล้วก็ขายไป
เออ แมคโครก็คันขับเป็นแล้วก็สิขายคือกัน
ขาย
โอ
ครับไป้ของก่อน
<laughs> โอ
เอาไปเห็นเขาขับไปโอ้ยเป็นแล้วหั่นนะ
้ เออ
เป็นแล้วเฮ็ดโอ้ยเป็นแล้วพี่แต่บ่ยังไม่มาส่งเสาเนาะ
<laughs> ครับ
โอ้จะขับสิเด้ว่ะคือว่า
เออ
แบบไหนวะ
<laughs>
เอาลงดูไหม
โอ้คำมับเลยเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ว้ายฟ้าแต่บ่ายสามฟ้านี่บ่แล้วอยู่บ่ได้ว่ะ
<laughs>
รับการพิจารณานี้
โอ้ ว่าสิกอมๆบ่แม่นตัวนี่ติ <laughs> โอ
ว้ายบ่แม่นดอก เป็นตัวเด้อ้ พิแล้วพิแล้วงานนี้
ผิดแล้วเนาะ <laughs> เสาหลายแห้งอีหลีเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เอาเรื่องเนาะ เออโอ้ยเสา สามที่สุดแล้วก็
สามสิบเจ็ดครับ
โอด้า เอาที่
<laughs>
งานแรกเนี่ยดอก เฮ้ยตีเกี่ยวกับโมเมนต์นี่
วิ่งมาไปวิ่งมาจังไรไปวิ่งมาจังไรโอเล่
ครับ <laughs> โอ้ มืดแล้วครับตะเวนตกดินแล้วพุ่นน่ะ อืม
พอพอ
เอา
ยกเทพุ่นเลยขึ้นเลยเลย
ขึ้นหมดเลยบ่ โอ้
ไม่เลย
อืม โอ้ รับน้ำหนักได้หลายอยู่เนาะรถนี่เนาะ อืม
โอ้ไปยกเสาหน้า บ้านได้กินตำรวจบขึ้นเนี่ยหัน
บ่ ปาดโธ่
ตั้งตั้งรถไก่แล้วก็ยังฝนนะ
โอ้ครับ
ครับดิ่งไว้เนี่ยยังฝน
อืม
เห็นบอกว่าหน้าหน้าบ้านตำรวจอ่ะ
เอาเสาเฮือนไผ
หินหิน
โอ้หิน
หน้าบ้านจะจิ้มตะไคร้คลองนี่
โอ้หินก้อนนั่นหั่น
พอพอพอย่อลงเลย
เอาไม่ห้าร้อยตัวต้อยแล้ววะ
เออ บ่ขึ้นติพ่อเฒ่า
ยกกบต้าตีกี่บุคืนเดือนถอยเศร้าต้าวะ เดี๋ยวมันหน้าแรงสิไปไหมอยู่
ครับ โอ้แสดงว่าซื้อมาโดนละตัวสารถนี่หั่น
เอาโดนเสื้อไปเลย
อืมว่าแม่นซื้อใหม่ๆบ่แม่นเนาะ
โดนเสื้อแล้วบ่บ่ได้ค่อยออกงาน
โอ้ครับ
ไปตอนกุ๊กผู้บางกุ๊กผู้ล้มก็ไปวัดบ้านนะ
ครับ โอ้ได้ใช้อยู่ซั่นเนาะ
ไปงานวัดงานว่าอยู่
งานน่ะเนาะ
ขึ้นซ่อมราคาวัดดอนเนี่ย
อืม บ่ โอ
โอ้ยขึ้นมาได้กับซัด
้ อื
เจ้าเนี่ย
ม โอ
ซิ่วของกระตากไปเรื่องหมด
้ บ่
แห้งล้าแห้งล้าอยู่เขาพูดเป็นไหมเนาะ
<laughs>
ตาขึ้นไปเรียกอยู่
เออ แสดงว่าอเนกประสงค์อีหลีเนาะเราเนาะ โอ
ก็ไปวัด้วัดเมืองเนี่ยละ
เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะโอ้
งานแรกมา
ยกเสานี่งานแรกเนาะ
ยกเสางานแรก
อืม
ซ้อมเมื่อกี้ปกติบกล้าดอก
ครับ
สองมือก็พอพอพอได้อยู่แล้ววะ
เออ
อันนี้บ่เซี่ยวเบิ้ลเว้ย
วิ่งไปเพิ่นแล้วกันเพิ่นเนาะ
เชื่อ
<laughs>
ไป
โอ้ เรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ ยี่สิบห้าต้นครับ ความสูงของเสาก็อยู่ที่สองเมตรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อ่าโถ อย่างหลายเลยครับ หลายลีครับ โอ้หลายปานนี้แหละครับ จังแข็งแรงครับ นี่ครับ
ลงตั้มได้รูปใดเลยได้เลย